บทที่ 7511 ภายในห้องรับรอง VIP คนแรกที่ได้รับแจ้งให้ขึ้นเครื่องคือ อูปัวจงที่ตั้งใจจะเดินทางไปยังกาดมานดุ พนักงานต้อนรับภาคพื้นดินสาวสวยเดินเข้ามาหา และกล่าวด้วยภาษาจีนที่คล่องแคล่วอย่างนอบน้อมว่า คุณอู๋คะ เครื่องบินของคุณพร้อมให้ขึ้นเครื่องแล้วค่ะ เรามีรถส่วนตัวคอยส่งคุณไปที่จุดจอดเครื่องบิน ไม่ทราบว่าคุณต้องการออกเดินทางตอนนี้เลย หรือจะรออีกสักครู่ดีคะ ผู้อาวุโสทั้งสามของตระกูลอู่ล้วนเป็นคนจากยุคราชวงศ์ชิง หลังจากปิดด่านฝึกฝนมานานนับร้อยปี แม้จะเร่งหาความรู้เกี่ยวกับสามัญสำนึกของโลกยุคปัจจุบันมาบ้างแล้ว แต่ภาษาต่างประเทศยังเป็นเรื่องที่เรียนรู้ไม่ได้ในเวลาอันสั้น โชคดีที่อู่เทียนหลินใส่ใจผู้อาวุโสเหล่านี้ จึงได้เตรียมพนักงานบริการที่พูดภาษาจีนไว้ให้ล่วงหน้า อู่ปัวจงถามพนักงานคนนั้นว่า ฉันรอได้นานที่สุดถึงเมื่อไหร่ พนักงานตอบว่า ตอนนี้เครื่องบินเพิ่งเริ่มแจ้งให้ผู้โดยสารชั้นธุรกิจและชั้นหนึ่งขึ้นเครื่องค่ะ ส่วนชั้นประหยัดคาดว่าจะเริ่มในอีก 10 นาที เราออกเดินทางจากอาคาร VIP ผ่านช่องทางพิเศษไปที่ใต้สะพานเทียบเครื่องบินได้โดยตรง ดังนั้นคุณยังสามารถอยู่กับเพื่อนของคุณได้อีกอย่างมาก 20 นาทีค่ะ อูปัวจงพยักหน้าและกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นอีก 20 นาทีค่อยมารับฉันแล้วกัน ได้ค่ะ พนักงานกล่าวอย่างนอบน้อม คุณอู๋เชิญนั่งพักผ่อนก่อนนะคะ อีก 20 นาทีดิฉันจะกลับมาค่ะ เมื่อพนักงานเดินจากไปอูปัวจงมองดูบัตรขึ้นเครื่องที่มีแต่ภาษาอังกฤษและตัวเลขในมือ แล้วถอนหายใจกับผู้อาวุโสอีกสองคนว่า โลกเปลี่ยนไปเร็วเหลือเกิน เมื่อก่อนจะเดินทางจากซูโจวไปเหยียนชิงโดยทางเรือ ต้องเริ่มเดินทางจากหางโจวตั้งแต่ต้นเดือน 3 กว่าจะถึงเหยียนชิงก็ปลายเดือน 6 ระยะทางน้ำ 2,000 ลี้ต้องเดินเรือกันถึง 3-4 เดือน แต่เดี๋ยวนี้ บินแค่2 ชั่วโมงก็ถึงแล้ว อูปัวเหวินยิ้มและกล่าวว่า ตอนนั้นพวกเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าโลกนี้กลม ต่อมาเทียนหลินบอกข้าว่าโลกคือลูกกลมๆขนาดใหญ่ แม้จะเดินไปคนละทิศทางยิ่งเดินยิ่งไกล แต่สุดท้ายก็จะวนกลับมาอีกด้านหนึ่งของโลกได้ ข้ายังคิดว่าไอ้เด็กคนนี้มันล้อข้าเล่นเสียอีก ถ้ามันเป็นลูกกลมๆจริงๆ คนที่อยู่อีกด้านไม่ตกลงไปเรื่อยๆหรือไง ผลปรากฏว่าพอได้นั่งเครื่องบินครั้งที่แล้ว เห็นมากับตาตัวเองถึงได้ยอมเชื่อ พูดจบเขาก็มองไปทางอูปัวหลิน แล้วยิ้มถามว่าศิษย์พี่ใหญ่ครั้งนี้จะไปแอนตาร์กติกาถ้าเดินผ่านจุดที่เรียกว่าขั้วโลกใต้นั่นไปเรื่อยๆ จะกลับมาถึงเมืองจีนได้ใช่ไหม อูปัวหลินหัวเราะและพยักหน้า ข้าลองหมุนลูกโลกดูสองสามทีอย่างไร เสียถ้ามองโลกแบบคร่าวๆ มันก็คล้ายกับโคมไฟแดงที่แขวนอยู่นั่นแหละ แอนตาร์กติกาอยู่ล่างสุด เหมือนตรงที่เป็นพู่ระย้าห้อยลงมา ส่วนขั้วโลกเหนืออยู่บนสุด เหมือนขั้วเชือกที่ใช้แขวนโคมไม่ว่าจะยืนอยู่ที่จุดขั้วโลกไหน ขอแค่เลือกทิศทางให้ถูกก็ไปได้ทุกที่ อูปัวเหวินยกนิ้วให้ สมเป็นศิษย์พี่ใหญ่ไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ช่างศึกษาค้นคว้ามากกว่าพวกเราเสมอ ไม่หรอก อูปัวหลินโบกมืออย่างถ่อมตัว ไม่ใช่การค้นคว้าอะไรหรอกพอดีเทียนหลินให้ลูกโลกข้ามาอันหนึ่งข้าก็เลยเอามาหมุนเล่นแก้เบื่อเท่านั้น อูปัวจงที่อยู่ข้างๆกล่าวขึ้นว่าศิษย์พี่ใหญ่แอนตาร์กติกาที่ท่านจะไปแม้ระยะทางจะไม่ไกลนักแต่ได้ชื่อว่าเป็นสถานที่ที่สภาพแวดล้อมเลวร้ายที่สุดในโลกแบบไม่มีที่ไหนเทียบได้ท่านต้องระวังตัวให้มากนะ อูปัวหลินยิ้มและกล่าวอย่างมั่นใจด้วยตบะของพวกเราทั้งสามคนตราบใดที่ไม่ออกไปที่เทือกเขาแสนลี้หรือไปหาเรื่องกองทัพของประเทศต่างๆไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ไม่น่าจะเจออันตรายหรอก บทที่ 7512 เทคโนโลยี vs ผู้ฝึกตน อูปัวจงถอนหายใจพูดถึงเรื่องกองทัพปืนใหญ่สมัยนี้มันล้ำหน้ากว่าปืนใหญ่ของกองทัพ8ชาติพันธมิตรในตอนนั้นจนไม่เห็นฝุ่นเลยตบะของพวกเราต้านทานปืนใหญ่แดงในอดีตได้สบายๆแต่ปืนใหญ่สมัยนี้มันอันธพาลและเจ้าเล่ห์เหลือเกินได้ยินว่ามีสิ่งที่เรียกว่ากระสุนเจาะเกราะความร้อนสูงอุณหภูมิการระเบิดของมันเผาเหล็กกล้าที่ดีที่สุดให้ละลายได้ทันที ต่อให้เจ้าจะมีเหล็กหนาแค่ไหนมันก็เจาะเป็นรูได้สดๆพวกเราต่อให้มีสามเสียนหกกรก็ต้านทานไอ้ของพันนั้นไม่ได้หรอกแม้แต่ผู้นำอู่เฟยเยี่ยนเองก็น่าจะไม่ไหวใช่ไหม อูปัวหลินพยักหน้าและกำชับว่าพวกเจ้าเข้าสู่โลกภายนอกครั้งนี้ต้องระวังตัวให้มากที่สุดได้ยินว่าท่านเอลคนหนึ่งก่อนหน้านี้ถูกปืนป้องกันระยะประชิดยิงจนกลายเป็นเศษเนื้อ ไอ้เจ้าเครื่องนั่นมันไล่ยิงคนได้ไม่เพียงแต่เร็วปานสายฟ้าแต่มันยังคำนวณวิถีการเคลื่อนที่ของเจ้าได้ล่วงหน้าตัวเจ้ายังไม่ทันถึงมันก็ระดมยิงกระสุนเป็นสิบเป็นร้อยนัดไปดักรอที่ที่เจ้าจะไปแล้วของแบบนี้ป้องกันไม่ได้เลย ทั้งสองคนพยักหน้าหงึกหงึกเห็นด้วยอย่างยิ่ง แท้จริงแล้วยิ่งพวกเขารู้จักสังคมสมัยใหม่มากขึ้นเท่าไหร่ความรู้สึกตกยุคในใจก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น อูปัวหลินพึมพำเบาๆพูดตามตรงก่อนจะปิดด่านข้าคิดว่าพอออกมาแล้วจะสามารถท่องโลกได้อย่างไร้คู่ต่อสู้ไม่คิดเลยว่าผ่านไป100 ปีตบะของพวกเราดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นมาก แต่โลกกลับพัฒนาไปไกลกว่าลองคิดดู400 กว่าปีก่อนลูกปืนใหญ่อย่างมากก็แค่ระเบิดเรือลำเล็กๆหรือบ้านสักหลังแต่พอถึงปี 1945 เมื่อ 80 ปีก่อนระเบิดปรมาณูลูกเดียวก็ทำลายเมืองได้ทั้งเมืองผ่านไปอีก 15-16 ปี ระเบิดไฮโดรเจนของโซเวียตลูกเดียวมีอานุภาพเท่ากับระเบิดนิวเคลียร์ปี 1945 ถึง 2-3 พันลูกและได้ยินว่านี่ยังเป็นรุ่นที่เขาตัดตอนออกเพราะกลัวอานุภาพจะมากเกินไปพลังทำลายเหลือแค่3 ส่วนจากที่ตั้งใจไว้ตอนแรกด้วยซ้ำเมื่อพูดถึงตรงนี้อูปัวหลินก็ถามกลับว่าพวกเจ้าว่าต่อหน้าอาวุธทำลายล้างโลกพวกนี้ผู้ฝึกตนอย่างเรามันเป็นตัวอะไรล่ะ ต่อให้ย้อนกลับไปยุคก่อนสิ้นสุดพลังชี่ เอาผู้ฝึกตนทุกสำนักมารวมตัวกัน ถ้าเจอระเบิดไฮโดรเจนเข้าไปลูกเดียว อย่าถามเลยว่าใครจะรอดแค่จะหาศพที่สมบูรณ์ให้ได้สักศพหนึ่ง ก็ต้องถือว่าคนผู้นั้นมีตบะสถานฟ้าแล้ว อูปัวเหวินหัวเราะแห้งๆ บางทีผู้ฝึกตนที่โบยบินไปแล้ว อาจจะมีพลังทำลายโลกได้เหมือนกันก็ได้นะ เพียงแต่พวกเราเกิดผิดเวลาในยุคสิ้นสุดพลังชีแบบนี้ ทั้งชีวิตคงไม่มีวันฝึกฝนไปถึงวันที่ต้องเผชิญทันสวรรค์เพื่อโบยบินได้แล้ว อูปัวหลินถามทั้งสองคนกลับว่า พวกเจ้าคิดว่าการโบยบินในยุคก่อนสิ้นสุดพลังชีแท้จริงแล้วคืออะไร อูปัวเหวินตอบว่าจะเป็นอะไรได้ล่ะ ก็คงเหมือนที่พระพุทธองค์ทรงกล่าวถึงสุขาวดีทางทิศตะวันตกนั่นแหละ ก็คือการไปอยู่อีกโลกหนึ่งเลย อูปัวหลินตั้งข้อสงสัยอีกข้อ แล้วโลกอีกใบหลังจากโบยบินไปแล้วนั้น มันตั้งอยู่ที่ไหนล่ะ อูปัวเหวินแบมือ ใครจะไปรู้ล่ะ พวกเราก็ไม่เคยไป อาจจะเป็นดาวดวงอื่นมั้ง อูปัวหลินส่ายหัว นักดาราศาสตร์สมัยนี้เขาก็ศึกษากันแล้ว อย่าว่าแต่โลกเลย ทั้งระบบสุริยะนี้ไม่มีที่ไหนที่มนุษย์จะอาศัยอยู่ได้ เป็นแห่งที่สอง ดาวฤกษ์ที่ใกล้ที่สุดอยู่ห่างจากโลกถึง 4 ปีแสง ต่อให้โลกหลังการโบยบินอยู่ที่นั่น พวกเจ้าลองคิดดู พวกเขาผ่านทันสวรรค์ที่โลกแล้วโบยบินไป ต้องบินไปกี่ปีถึงจะถึง ทั้งสองคนมองหน้ากันนิ่งอึ้ง พวกเขาไม่ได้เร่งหาความรู้สมัยใหม่มามากเท่ากับอูปัวหลิน จึงไม่รู้ว่าจะตอบคำถามนี้อย่างไร อูปัวหลินกล่าวด้วยสีหน้าจริงจัง ต่อให้พวกเขาโบยบินไปได้ด้วยความเร็วแสง ระยะทางนั้นก็ต้องใช้เวลาบินถึง 4 ปี ยิ่งไปกว่านั้นยังมีสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ศึกษาที่เรียกว่าทฤษฎีสัมพัทธภาพบอกไว้ว่าไม่มีวัตถุใดสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าแสง อูปัวจงโพล่งถามออกมา นักวิทยาศาสตร์เขาวิจัยคนธรรมดาครับ คงไม่เหมือนกับผู้ฝึกตนที่โบยบินไปแล้วหรอก อูปัวหลินพยักหน้า เจ้าพูดแบบนี้ก็มีเหตุผลแต่ข้าขอถามเจ้าหน่อย ถ้าเรื่องการโบยบินมีจริงผู้ฝึกตนที่โบยบินไปแล้วเก่งกว่า หรือซุนหงอคงในไซอิ๋วเก่งกว่า อูปัวจงตอบโดยไม่ต้องคิด ถ้าเรื่องไซอิ๋วเป็นเรื่องจริง แน่นอนว่าซุนหงอคงต้องเก่งกว่าสิครับ ตอนจบหลักสูตรเขาก็เป็นเซียนแล้ว ต่อมากลายเป็นพระพุทธรูปก็คือเป็นเทพไปแล้ว อูปัวหลินกล่าวเห็นด้วย ใช่แล้ว ถ้าซุนหงอคงมีจริง เขาเป็นเทพเจ้า เป็นพระพุทธศาสนาย่อมสูงส่งกว่าเซียนทั่วไปขั้นหนึ่ง บทสนทนานี้สะท้อนให้เห็นว่าผู้อาวุโสลำดับที่หนึ่งเริ่มตั้งคำถามกับความเชื่อแบบเดิมๆ โดยใช้ตรรกะทางวิทยาศาสตร์มาวิเคราะห์ ซึ่งอาจนำไปสู่การค้นพบ ประตูสู่การโบยบินในแอนตาร์กติกาที่แตกต่างจากคนอื่น